สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุยแบบง่ายๆ สบายๆ พื้นที่เล็กๆ ที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับยุพราชที่มากขึ้น ทั้งเรื่องเล่าต่างๆ และเรื่องเมาส์มอยมากมายกับรายการ School Podcast at ยุพราชวิทยาลัย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ School Podcast เสียงแห่งการเรียนรู้ของชาวยุพราชค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวปานรัตน์เมืองมูลปายค่ะ
และเรานางสาวพนการทุกมายากร เฟรมค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมากันในหัวข้อปัญหาสุขภาพจิตในวัยเรียนค่ะ
ใช่ค่ะ สาเหตุที่พวกเราสองคนเลือกจะคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เนื่องจากว่าเราก็คิดว่าหลายคนพบเจอปัญหานี้อยู่บ่อยๆ ครั้ง โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นอย่างพวกเราค่ะ แต่มักจะมองข้ามไปทำให้ลืมใส่ใจความรู้สึกของตัวเองค่ะ
ใช่ค่ะ หนูว่าหนูก็ประสบปัญหานี้เหมือนกันค่ะพี่เฟรมอาจจะไม่ได้ขั้นรุนแรงมากแต่ก็เครียดนิดนึงจากที่หนูไปสอบถามเพื่อนมานะคะมีอยู่3สาเหตุหลักค่ะที่เพื่อนๆของหนูเจอเหมือนกันนะคะก็คืออันแรกเลยนะคะก็คือความคาดหวังของคนรอบข้างค่ะหนูรู้สึกว่าบางครอบครัวให้ความสำคัญกับเรื่องผลการเรียนของลูกมากทำให้ลูกเกิดความกดดันจากคนรอบข้างแล้วก็ทำให้เสียสุขภาพจิตไปเลยค่ะพี่เฟรม
ถูกเพื่อนพี่บางคนถือกับเป็นซึมเศร้าเลยทีเดียวนะเพราะว่าพ่อแม่บางคนอาจจะคาดหวังมากเกินไปอยากให้ลูกได้เกรดเยอะๆอยากให้ลูกเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้แล้วพอเวลามันทำไม่ได้มันก็เริ่มเกิดความเครียดสะสมปัญหารุมเร้าจนดิ่งดาวไปเรื่อยๆสำหรับบางคนที่สามารถจัดการกับความรู้สึกตัวเองได้มันก็อาจจะไม่เป็นไรมากแต่ว่าสำหรับบางคนอาจจะทำให้เป็นซึมเศร้าหรือว่าคิดสั้นไปเลยเหมือนหลายๆข่าวที่ผ่านมาค่ะ
จริงเลยค่ะพี่เฟรมยิ่งบางครอบครัวนะคะ fix มาเลยค่ะว่าลูกต้องเป็นหมอบ้างเป็นพยาบาลบ้างเป็นทหารบ้างทำงานราชการบ้างทั้งที่ไม่เคยถามความต้องการของลูกหลานเลยด้วยซ้ำสำหรับหนูเนี่ยหนูรู้สึกว่ายุคสมัยนี้อะไรอะไรก็เปลี่ยนไปมากแล้วค่ะหนูก็เลยอยากให้ทุกคนที่ดูอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือใครก็ตามอยากให้ลองเปิดรับสิ่งใหม่ๆค่ะแม้มันอาจจะดีหรือไม่ดีก็ตามแต่ว่าแค่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบเพราะมันจะทำให้เรา happy มีความสุขกับสิ่งที่เราทำสำหรับหนูหนูว่าแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ
อืมใช่แล้วน้องปายคิดว่าสาเหตุอื่นที่ทำให้เราเสียสุขภาพจิตมีอะไรอีก
อืมหนูว่าน่าจะเป็นค่านิยมในสังคมนะคะพี่เฟรม
อ๋อใช่พี่ก็ว่างั้นแหละ งั้นเราไปในหัวข้อต่อไปกันเลยเนาะ ก็คือค่านิยมในปัจจุบันอะจะเห็นได้ชัดเลยว่าทุกคนอะพยายามทำตัวเองให้ตรงกับ beauty standard แน่นอนว่าหลายๆคนก็ต้องอยากสวยอยากเป็นที่ยอมรับในสังคมอยู่แล้วยิ่งเดี๋ยวนี้มีโซเชียลมีเดียเข้าถึงง่ายมากๆไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ก็อยากทำตามคนดังหรือว่าดารากันทั้งนั้นจริงๆแล้วอะสิ่งพวกเนี้ยมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาหรือว่าผิดอะไรมากมายหรอกหากว่ามันไม่ได้ทำให้เราลำบากหรือว่าสูญเสียความเป็นตัวเองมากเกินไปจนเกิดความทุกข์
พอหนูฟังพี่เฟรมพูดนะคะ หนู นึกถึงการ์ตูนเรื่องหนึ่งเลยก็คือ Inside Out 2 ค่ะ ตัวละครที่ชื่อไลลี่นะคะ ในเรื่องนี้นะคะ ไลลี่เนี่ยต้องไปเข้าค่ายฮอกกี้กับเพื่อนใหม่ที่อายุมากกว่าค่ะ แล้วเธอก็พยายามจะเข้ากับเพื่อนใหม่ พยายามทำตัวให้ดูเท่ ดูโต ไม่พูดถึงเพื่อนเก่า หรือสิ่งที่ตัวเองเคยชอบ เพราะกลัวโดนมองว่าเด็กไม่เข้าพวก แต่พอยิ่งเธอพยายามมากเท่าไหร่ก็รู้สึกยิ่งสับสน ไลลี่ก็เลยรู้สึกไม่เป็นตัวเองเลยค่ะพี่เฟรม
อืมเออใช่พี่ว่าอันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เราเสียสุขภาพจิตได้เช่นกันนะเราก็เลยอยากให้ทุกคนอ่ะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกันมากๆนะคะอย่าไปเครียดเกินไปแต่ว่าถ้าอะไรที่มันไม่ดีมากก็อาจจะปรับนิดนึงแต่ว่าแค่อยากจะบอกทุกคนว่าเราอะไม่ต้องสวยไม่ต้องดีเหมือนใครเขามากแค่แบบเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดก็พอเนาะ
ใช่แล้วค่ะพี่เฟรม งั้นเราไปในหัวข้อสุดท้ายกันเลยดีกว่าค่ะ หัวข้อสุดท้ายของวันนี้นะคะก็คือความรักในวัยเรียนค่ะ หลายคนคงสงสัยว่า เอ๊ะ การมีความรักในวัยเรียนเนี่ยมักจะเป็นส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตยังไงใช่ไหมคะ แต่อย่างบางคนเนี่ยตอนมีแฟนนะคะ ตอนดีก็ดีไปค่ะ แต่ตอนมีปัญหานะคะก็ทะเลาะกันงอนกันก็จะทำให้เรากังวลคิดมาก เกิดความเครียด เสียการเรียน และอาจมีปัญหาอื่นๆตามมาในที่สุดค่ะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าการมีความรักในวัยเรียนจะแย่เสมอไปนะคะพี่เฟรม หนูอยากยกตัวอย่างหนังเรื่องหนึ่งเลยที่ mass มากๆ และหนูคิดว่าทุกคนคงรู้จักแน่ๆค่ะ ก็คือสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักนะคะ ในวลีเด็ดที่ว่าน้ำชอบพี่โชนมาก ชอบมา3ปีแล้ว น้ำทำทุกอย่างเปลี่ยนแปลงทุกอย่างก็เพื่อพี่ น้ำไปคัดนางรำเล่นละครเวที ไปเป็นดรัมเมเยอร์ เรียนหนังสือให้เก่งก็เพื่อพี่ แต่ตอนนี้น้ำรู้แล้วว่าสิ่งที่น้ำควรจะทำมากที่สุด และควรทำมาตั้งนานแล้ว คือบอกกับพี่โชนตรงๆว่าน้ำชอบพี่โชน
โหบทเป๊ะมากเลยค่ะน้องปายตอนเนี้ยพี่เริ่มอยากเป็นพี่โชนละ เออพี่ว่าตัวละครน้ำในเรื่องเนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีในความรักเรื่องหนึ่งเลยนะคะเพราะว่าการที่น้ำแอบชอบใครคนหนึ่งอ่ะต่อให้เขาจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองสักหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตน้ำวุ่นวายออกนอกลู่นอกทางจนเสียการเรียนมากขนาดนั้นและมันก็เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นด้วย เพราะว่ามันทำให้น้ำอะได้เจอกับโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิต แต่ว่าถ้าอย่างตอนแรกที่น้องปายพูดถึงการมีแฟนแล้วจะต้องมาพะวงเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นหึงหวงกันทะเลาะกันไม่เข้าใจกันอันนี้พี่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ทำลายสุขภาพจิตชั้นดีและสำหรับวัยรุ่นอย่างเราเลยทีเดียวค่ะ อารมณ์การที่เราอารมณ์แปรปรวนบ่อยครั้งอะพี่ว่าสุด มันก็แบบทำให้แย่เนาะใช่ไหมเออ
อืมใช่ค่ะ
สุดท้ายเนี้ยเราก็เลยอยากบอกกับทุกคนว่าไม่ว่าทุกคนจะพบเจอปัญหาอะไรมีเรื่องอะไรที่ทำให้เศร้าใจหรือเสียใจก็อยากให้ลองหาที่ระบายดูนะคะไม่ว่าจะเป็นคุยกับพ่อแม่คุยกับเพื่อนคุยกับคนที่ไว้ใจได้หรือว่าจะคอมเมนต์คุยกับเราใต้นี้ก็ได้นะคะหาอะไรที่ตัวเองชอบทำแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือให้เวลาตัวกับที่สำคัญเลยก็คือให้เวลากับตัวเองนิดนึงแล้วก็เราเชื่อว่าทุกคนจะสามารถผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
พวกเราทั้งสองคนเป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอนะคะ สู้ๆค่ะ
สำหรับวันนี้รายการ School Podcast เสียงแห่งการเรียนรู้ของชาวยุพราชได้สิ้นสุดลงไปแล้วค่ะ ทุกคนอย่าลืมกดติดตาม EP ต่อไปของพวกเราเยอะๆนะคะ
ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ